อาสะใภ้อย่าบอกพ่อฉันนะฉันผิดแล้ว ตอนนี้รู้แล้วว่าผิดช้าไปแล้วแม่จะบอกเธอนะก็แค่ลูกนอกสมรสแบบนี้ถึงตายก็ไม่มีใครสนใจเฮ้อวันนี้ฉันจะสั่งสอนเธอให้ดีเธอนี่ลูกนอกสมรสยังจะร้องให้อีกจะทำยังไงยังหวังพ่อที่ตายไปแล้วของเธออีกเหรอคอยปกป้องเธออยู่อาสะใภ้ฉันผิดแล้ว หรือว่าแม่ของเธอที่ทำได้แค่ร้องไห้หรือว่าพี่สาวที่ใกล้จะอดตายของเธออะอย่าตีฉันเลย พี่ชายเคยบอกไว้พ่อจะไม่สนใจเราเฮ้หยุดเถอะโอ้ย เทียโถเธอไม่เป็นไรใช่ไหม เธอแกล้งเด็กอาสะใภ้คุณนี่จริงๆหน้าตาแก่ๆใหญ่โตจริงๆฮ่าฮ่าฮ่าอีกแล้วเธอนี่เด็กสาวที่น่ารำคาญพวกเธอสองคนตาบอดหรือไงดูสิลูกสาวที่พวกเธอสอนมานี่ดีแค่ไหนอะยังกล้าทำร้ายผู้ใหญ่ต้องให้พี่ชายเธอรู้จะต้องเอาหนังพวกเธอออกยังนึกว่าใครอยู่ที่แท้ก็เป็นสะใภ้ของเธอนี่เองโอ้ยเป็นสะใภ้ของฉันสะใภ้ของฉันที่โถบอกแม่เกิดอะไรขึ้นฉันเจอในพงหญ้าเขากวางครึ่งชิ้นยังไม่ทันได้เรียกพวกคุณมาอาสะใภ้ก็วิ่งออกมาชิงไปฉันไม่ให้เธอเธอก็เลยตีฉันฉันขอประนามอะไรคือการชิงการแสดงความกตัญญูต่ออาสะใภ้มีอะไรผิดหรือฉันเห็นว่าแม่พวกคุณสามคนอยากโดนสั่งสอนสวีตาวันนี้นายไม่จัดการพวกเขาหรือต่อไปนี้จางหลานจืออย่าคิดจะยืมเงินจากบ้านแม่แล้วยังมีนายอีกนะรอให้พ่อขายพวกนายสองคนใช้นี่เถอะพ่อฉันจะเชื่อฟังอย่าขายฉันกับพี่สาวคนกลางนะฉันจะเอาเขากวางให้กับอาสะใภ้เดี๋ยวนี้ เอามา หลานเหนียงนายนายบ้าไปแล้ว ขอโทษที่โถของฉันวันนี้ฉันจะไม่จัดการกับนายยังคิดว่าเราบ้านนี้เป็นดินเหนียวหรืออาสะใภ้สบายใจได้แม่ฉันจัดการกับคนที่ไม่เชื่อฟังเฮ้เฮ้เฮ้ให้ให้เธอไปเลย ฮึ ที่โถต่อไปนี้ใครก็อยากคิดจะชิงของในบ้านเราพ่อแม่และพี่สาวคนกลางทุกอย่างดูเหมือนจะเปลี่ยนไปมากเลยนะทำไมรู้สึกว่าบ้านเรานี่เปลี่ยนไปจากเดิมนะพี่สาวคนที่สองให้เธอที่โถเชื่อฟังดีวันนี้อาสะใภ้รู้แล้วเราเก็บแป้งกวางได้กลับบ้านแล้วตะโกนอาจจะมารวมกลุ่มกันขโมยก็ได้คืนยาวความฝันมากขายให้เร็วหน่อยดีกว่างั้นวันนี้เราก็เข้าเมืองพอดีขายแป้งกวางแล้วซื้อเกลือน้ำมันซอสและน้ำส้มสายชูแวะไปด้วยนะดูที่ตั้งแผงของเราหน่อยอืมได้วันนี้เราไม่เพียงแต่ซื้อของแวะดูสถานที่ด้วยพี่ฉันก็อยากไปเมืองอำเภอครั้งหน้าครั้งหน้ารอให้พี่กลับมาจะซื้อของอร่อยให้เธอ ไปกันเถอะ รู้สึกเสมอว่าเหมือนลืมเรื่องสำคัญอะไรไป พ่อแม่พวกคุณไปไหน งั้นอะไรนะพอดีไปหาคุณเราเจอแป้งกวางครึ่งชิ้นแล้วเราเข้าเมืองกันเถอะชัดเจนว่าลืมฉันอีกแล้วใช่ไหม ผ่านการโต้เถียงของฉันแป้งกวางขายได้มากกว่าเจ็ดสองว้าว ภรรยา เราสามารถพาลูกๆไปได้ไหม ไปกินอาหารดีๆกันเถอะ งั้นก็ให้ต้าหวงด้วย ซื้อกระดูกมาให้หน่อย ต้องให้รางวัลผู้มีผลงาน มีทุกอย่างเลย ตกลง ไปกันเถอะ พ่อจะไม่ขายเราใช่ไหม ขายหมดเลยใช่ไหม สวีตาไม่ได้เจอกันนานเลย สวีตา คุณอยากทำอะไร ภรรยา นี่ ฉันถูกใส่ร้าย ฉัน ความจำของกล้ามเนื้อพาฉันมา ฉันไม่อยากมาเลยจริงๆ ขาอันนี้ไม่ฟังคำสั่งเลย ก็เดินไปทางนี้เรื่อยๆ งั้นก็เอามันออกเถอะ จริงๆแล้วไม่ใช่เจตนาของฉันนะภรรยา เฮ้เฮ้ไปกินข้าวกันเถอะ ไปกันเถอะ ไปกินข้าวกัน ฉันรู้แล้ว พ่อแค่อยากมาเล่นพนัน สือโถ พ่อไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ฉันไม่คุ้นเคยกับเรื่องนี้เลย ชุนยา คุณอยากกินอะไร ยังอยากกินของอร่อยๆอีกเหรอ กินซาลาเปาสักหน่อยก็พอ ดีมากๆ ฉันอยากกินซาลาเปาหมูคู่กับซาลาเปาผัก สองเท่าความสุข ดีจัง มาอีกแล้ว ชุนยาเริ่มพูดอีกแล้ว ฉันฟังไม่เข้าใจแล้ว ซาลาเปาหมูหอมจัง โตมาขนาดนี้ก็เคยกินแค่ครั้งเดียว ซื้อโถเธออยากกินอะไร ฉัน ฉันไม่เป็นไร ขนมปังนึ่งขาวก็ดีแล้ว งั้นกินซาลาเปากันเถอะไปกันเถอะ เจ้านาย เอาขนมปังนึ่งขาวแปดชิ้น แปดซาลาเปาผักสิบซาลาเปาหมู ขอบคุณครับเจ้านาย ไปกันเถอะ มากินซาลาเปากันเถอะ ชุนยามาให้ ขอบคุณแม่ ซื้อโถ อืม ว้าว อร่อยมากเลย ซื้อโถกินให้เยอะๆนะ ต่อไปยังต้องช่วยแม่ทำงานอีกนะ ภรรยาฉัน อยากให้เธอกิน ดูสิ แม่ไม่คิดจะอยู่ต่อแล้ว ที่ดินหายไป ยังคิดว่าจะซื้ออะไรดี กินเถอะกินเถอะ กินหมดแล้วจะสบายใจ มาที่นี่มากินเถอะ สาวน้อยมีอะไรสั่งสอนไหม ฉันแข็งแรงมาก สามารถแบกแป้งได้สองถุง อย่าตื่นเต้น ฉันแค่อยากถาม ที่นี่มีที่ไหนให้เช่าร้านบ้าง สาวน้อยถามถูกคนแล้ว ฉันชื่อเสี่ยวสี่ นี่คือของฉันชื่อเสี่ยวหู เราคุ้นเคยกับเมืองเคาน์ตี้มาก ข้างหน้าเป็นสำนักสามภูเขา ร้านซอสข้างๆก็ให้เช่าบางส่วน ฉันจะพาพวกคุณไป อืม ท่านทั้งหลายต้องการซื้ออะไร เจ้าของร้านครับผมต้องการเช่าร้าน อ้า โอ้ย ลูกสาว เราไม่ควรดูให้ดีก่อนเหรอ ทำไมถึงเช่าไปแล้วล่ะ เราต้องเปิดร้านอาหาร การขนของไปมาไม่สะดวก เช่าร้านครึ่งหนึ่งที่นี่จะดีกว่า ร้านของฉันมีสามห้อง ข้างหลังมีบ่อน้ำด้วย น้ำจากบ่อใช้ได้ตามสบาย ค่าเช่าไม่มาก เดือนละสามร้อย สองร้อยแปด เซ็นสัญญา ตกลง มามา เชิญข้างใน ต้องเช่าร้านอีกแล้ว เงินจะหมดไปในสามวันแบบนี้ หมดก็หมดเถอะ ครอบครัวจะล่มจมไปด้วยกัน เรียบร้อยดี ดีมาก ย่า ฉันมารับเทียยะโถกลับบ้าน ครอบครัวที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ยังมีหน้ากลับมาที่นี่อีกเหรอ ขายที่ดินไปที่เมืองเคาน์ตี้ กินดื่มอย่างฟุ่มเฟือย สักวันหนึ่งก็จะขายลูกไปแลกเงิน คุณถ่ายหนึ่ง ฉันถ่ายหนึ่ง คุณถ่ายสอง คุณนี่มันลูกนอกสมรสจริงๆ ไปกันเถอะ คุณยังรู้จักกลับมาที่นี่นะ พ่อของคุณเป็นคนที่ไม่เอาไหน แม่ของคุณและน้องสาวของคุณ พูดยังไม่ชัดเจนเลย คุณยังกล้าอีกเหรอ ไปเที่ยวเล่นในเมืองกับพวกเขา พ่อของคุณขายคุณไปแล้วคุณยังไม่รู้เลย ย่า พ่อแม่ออกไปข้างนอกวันนี้ เอาอาหารไปให้ปู่ย่าด้วย แม่ เงินเก็บของฉันกับพ่อคุณ ถูกคุณขุดออกมาแล้ว คุณยังอยากทำอะไรอีก นี่คือการแสดงความกตัญญูต่อพวกคุณ ซื้อโถและที่โถ รบกวนผู้ใหญ่ทุกวัน ฉันกับแม่ของเด็กนะ รู้สึกไม่ดีในใจ เอออะไรนะ ท่านผู้ใหญ่ทั้งสองพักผ่อนแต่หัวค่ำเถอะ เราขอตัวไปก่อนนะไปไป พอแล้ว ไล่ตามอะไรอยู่ คุณยังจะควบคุมได้ตลอดชีวิตเหรอ จะเอาอะไรให้คุณดี คุณก็รับไปเถอะ ลูกนอกสมรส มีเงินนิดหน่อยก็ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ไม่มีการวางแผนเดียวก็อดตาย มาเถอะเทียยะโถมากินซาลาเปา ภรรยาครั้งนี้ต้องขอบคุณมาก คุณจะซื้อซาลาเปาเยอะขนาดนี้เหรอ ต่อไปคงไม่พ้นต้องรบกวนพวกเขา ดูแลที่โถ พวกเราจะเปิดร้าน ชุนยาและสือโถต้องช่วยกัน เทียโถยังอยู่ที่บ้านเก่าให้ปู่ย่าดูแลฉันกับพ่อของคุณรู้สึกสบายใจมากกว่ายังไงก็ต้องเป็นแม่ของฉันใช่ใช่ใช่หรือว่าภรรยาคิดได้รอบคอบเอาล่ะกลับมาที่เรื่องนั้นร้านของเราถูกเช่าแล้วขายอะไรดีไข่ชาและเต้าหู้หมักสิทำง่ายและอร่อยร้านอยู่ใกล้สถาบันการศึกษานักเรียนที่เลิกเรียนพอดีจะได้รองท้องอันนี้ใช้ได้ต้นทุนยังต่ำขายแค่สองอย่างค่าเช่ายังไม่คืนเลยงั้นก็เพิ่มเกี๊ยวเล็กอีกสักอย่างทุกวันแค่ต้องการเนื้อไม่กี่กิโลและแป้งไม่กี่กิโลและเป็นฝีมือที่สืบทอดจากย่า แน่นอนว่าจะได้รับความนิยม ก็เดินไปแบบนี้แหละพรุ่งนี้ฉันกับพ่อของคุณจะไปซื้อเตาและโต๊ะเก้าอี้ดี พูดอะไรอยู่เหรอ ตามสบายเถอะจะทำอะไรก็ทำไปเถอะ ไข่ยี่สิบฟองใส่ลงหม้อหมดแล้วแน่นอนว่าพังแล้วน้องสาวนี่คือไข่ที่เรารวบรวมมาเป็นเวลาครึ่งเดือนพ่อกลับมาจะเห็นต้องเอาหนังเราออกแน่ๆ พ่อจะไม่โกรธเพราะเรื่องเล็กน้อยแบบนี้จะโกรธทำไมนี่แค่ไข่ยี่สิบฟองเองกินได้ตามสบายครอบครัวเรายังไม่แน่ว่าจะพอแต่ไข่ก็ไม่ควรกินมากเกินไป มากสุดคนละสองฟองนะ ส่งให้ปู่ย่าหกฟอง แล้วแบ่งให้บ้านหยางจือสี่ฟอง แบบนี้ก็หมดแล้วโอ้ยต้มได้น้อยไปถือว่าฉันไม่ได้ถามเป็นฉันที่คิดมากไปในบ่อนี้มีอะไรอยู่กันแน่ทำไมถึงตกบ่อไปได้พ่อไม่เล่นพนันแล้วแม่กล้าด่าพ่อแล้วชุนยายังเป็นคนตัดสินใจอยู่ เฮ้อรอให้พ่อกลับมาเห็นว่าไข่หายไปต้องโกรธแน่ๆอีกแล้วที่จะต้องทุบจานทุบหม้อแล้วลงมือทำร้ายคนแม่จะต้องหลบอยู่ในผ้าห่มอีกแล้วร้องไห้ทั้งคืนทั้งวันไม่ใช่เลยเมื่อวานอาสะใภ้แกล้งฉันอยากแย่งเอาเขากวางพ่อแม่และพี่สาวคนที่สองวิ่งออกมาแล้วลงมือสั่งสอนเธอแม่เก่งกว่าจอบก็ทุบไปที่ข้างเท้าอาสะใภ้ ตกใจจนร้องไห้แล้ววิ่งหนีอะไรจริงหรือปลอมแม่กล้าหยิบจอบไปทุบอาสะใภ้ เป็นไปไม่ได้แน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้ครั้งที่แล้วแม่ไปบ้านอาเขยเพื่อของเงินทุบได้อย่างหนักจนหน้าเสียไม่ได้เถียงกลับเลยแน่นอนว่าคุณพูดมั่ว ฮึ มา พ่อแม่พวกคุณไม่ใช่ไปซื้อของเปิดร้านแล้วหรือทำไมถึงมีความสุขขนาดนี้ต้าหวงวันนี้ทำผลงานใหญ่บนถนนนะขุดออกมาสิ่งนี้ดูสิ นี่นี่นี่ น้องสาวอย่าทำให้ฉันตกใจเป็นโรคประสาทหรือเปล่าฉันฉันฉันนี่ถูกเงินหลอกตา นี่คือสมป่าหรือเปล่า คิดมากไปแล้วนะนี่คือสามเจ็ดโอ้เพิ่งไปถามร้านขายยาก้านหนึ่งราคา บี สี่ สอง สามก้านคือสิบสอง สอง ปากเปิดกว้างขนาดนี้พอดีได้ลองไข่ต้มชาที่ฉันทำฉันรู้สึกว่านอกจากรสชาติเสียแล้วอื่นๆก็ยังดีอยู่เป็นไงอร่อยไหมอร่อยมากอร่อยสุดๆฉันไม่เคยกินมาก่อนไข่ที่อร่อยขนาดนี้ พี่เอาอันนี้ไปให้ปู่ย่าลองชิมอืม ซื้อโถทำไมถึงมาในเวลานี้ ย่าชุนยาสั่งให้ฉันส่งมาอีกแล้วนะขอทานบ้านพวกคุณย้ายออกไปนานแล้วสามวันสองครั้งมาขอทานยังมีหน้ามาขออีกเหรอ ฉันรู้ว่าพ่อของคุณแกล้งทำเป็นกตัญญูไม่ได้นานหรอก ไข่ แปลกๆนะเมื่อวานมีขนมปังขาวและซาลาเปาวันนี้ส่งไข่ต้มชาอะไรมาอีกพี่ใหญ่เมื่อไหร่ถึงได้กตัญญูขนาดนี้ พ่อของคุณย้ายออกไปสองปีแล้วปกติแล้วไม่มีอะไรส่งมาที่นี่เลยเงินบำนาญปีละห้าร้อยเหรียญยิ่งกว่านั้นก็เหมือนกับเงินที่สูญเปล่าครั้งนี้ส่งไข่ชาให้ฉันเห็นนะเขานั้นเป็นนักพนันก็แค่ไม่มีใจดีอะไรย่าพ่อขายที่ดินแล้วชุนยาคิดจะต้มไข่ชาพ่อแม่ไปที่อำเภอตั้งแผงขายของหาเงิน อะไรตั้งแผงขายของหาเงินพ่อของเธอนั้นไม่น่าเชื่อถือนั่งอยู่ที่คาสิโนยังรู้สึกเหนื่อยแม่ของเธอสองไม้ตีไม่ออกเสียงเลยพวกเขาสองคนไปตั้งแผงขายของหาเงินซื้อโถเงินจากการขายที่ดินไม่สามารถทนต่อการพลิกผันได้เธอไปทำงานหนักกับพ่อเธอไปทำการเกษตรที่นั่นหน่อยการไถนาก็ดีไม่ใช่เหรอความคิดเรื่องการค้าขายนี้เป็นความคิดของพ่อเธอพวกคุณต้องคิดให้ดีนะพ่อของเธอคนนี้ ถ้าพูดออกไปพวกคุณอาจไม่เชื่อนี่คือความคิดของชุนยา สุดท้ายแล้วฉันเป็นคนรับผิดชอบทุกอย่าง เอาไปเถอะ ชาที่คุณปู่ท่านมีนิดหน่อยพอแล้วแล้วกลับไปเถอะโอ้ยเห็นครอบครัวพวกคุณแล้วปวดหัวเลย เมียแก่ชาของฉันล่ะ คุณปู่คุณย่าของพวกคุณเป็นคนดีที่ปากร้ายใจดี ก็โทษคุณนี่แหละชื่อเสียงแย่มาก ที่ภรรยาสอนนั่นแหละครั้งนี้ฉันจะทำให้ดีแน่นอนให้คุณปู่คุณย่าชื่นชมเถอะ เพื่อคุณปู่คุณย่าพวกเราต้องทำให้ใหญ่และแข็งแกร่งทำอาหารอร่อยๆให้พวกเขาทุกวันพรุ่งนี้จะเริ่มเก็บไข่ไก่ดี อืม มา ซื้อโถเอาเถอะตายก็ช่างเถอะ หนึ่งสองสามสู้สู้ ย่าหมาป่าและสามเจ็ดทั้งหมดเป็นผลงานของต้าหวงหรือจะเปลี่ยนชื่อเป็นต้าจินดีไหมต้าจินโชคดี ต้าจินชื่อนี้เหมาะสมต้าจินต่อไปคุณต้องสร้างให้กับครอบครัวเราเติมอิฐและกระเบื้องเถอะสามร้อยโอเคสามร้อยฟองไม่มีฟองไหนขาด ไข่ไก่ของหมู่บ้านเราเก็บได้เกือบหมดแล้วทุกเดือนสามารถจัดหาได้ประมาณสามร้อยชิ้นเก็บสามชิ้นในราคาแค่สองเหรียญถึงเวลาจะขายสองชิ้นในราคาสามเหรียญแค่รอให้สือโถและที่โถมามีข่าวดีจากหมู่บ้านข้างเคียง รอให้ร้านเปิดสภาพบ้านก็น่าจะดีขึ้น อืม พ่อแม่พี่ชายไปเก็บไข่ที่หมู่บ้านข้างเคียงเจอกับอาเขยแล้วอาเขยแย่งไข่ไปอะไรนะพี่ชายจะเอาคืนพวกเขาตีเขาอะไรนะอาเขยอะไรนะครอบครัวนี้ช่างเหมือนยาหม่องที่ติดแน่น ยังกล้าหาเรื่องอีกพวกเขาไม่รู้จักฉันจางหลานจือเป็นจางที่หญิงโสไปตามสือโถมา ขโมยไข่ให้เธอขโมยดูสิว่าจะกล้าหรือเปล่า ปล่อยนี่คือไข่ที่เรารวบรวมมาบ้านพวกคุณมีที่ไหนมีเงินเหลือเก็บไข่หรือฉันเห็นว่าเธอขโมยมาจากบ้านเราขโมยจากเล้าไก่กลับกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วขโมยมาถึงอาเขยแล้วตีให้ตายเลย ฉันจะดูว่าใครกล้ารังแกพี่ชายฉัน อีกแล้วเหรอคุณดูเหมือนว่าครั้งที่แล้วไม่ได้รักษาเธอให้หายยังกล้ารังแกพี่ชายของฉันอีกเหรอวันนี้พ่อแม่ของฉันจะไม่ปล่อยพวกเธอไปแน่ พ่อที่น่าสงสารของเธอเป็นแค่คนติดการพนันแม่ของเธอนี่ยิ่งกว่าเป็นคนขี้ขลาดเจอใครก็ไม่กล้าหายใจเลยเธออยากทำยังไงอ่า ฉันเห็นว่าหยุดเถอะ ลูกของฉันยังไม่ถึงเวลาที่คนอื่นจะมาสั่งสอนเสร็จสิ้นแล้วพ่อก็มาที่นี่แล้วต่อไปพ่อก็จะตามมาอาเขยที่ยืมเงินต้องถูกฆ่าตายแน่ น้องชายและน้องสาวมาที่นี่แล้วถ้าเธอไม่สามารถสั่งสอนเด็กฉันกับพี่ชายของเธอไม่ว่าอะไรมาสั่งสอนพวกเธอสักหน่อยให้แม่ถือไว้ เธอกำลังทำอะไร เธอ สือโถมาที่นี่กับแม่เธอเป็นบ้าไปแล้วเพื่อเด็กน้อยคนนี้กล้าตีฉันเหรอขโมยของในบ้านฉันตีลูกของฉันเธอสมควรเป็นพี่ชายของฉันเหรออ่า หลานเหนียงทุกคนรู้กันดีบ้านเธอสวีตาเป็นคนติดการพนันเป็นหนี้เป็นสินมากมายปัจจุบันนี้ซื้อโถตัวน้อยมาที่หมู่บ้านเขาเอาคนในหมู่บ้านไปไข่ไก่เยอะขนาดนี้อ่ะอาจจะนะกำลังคิดเรื่องไม่ดีอะไรอยู่หรือเปล่าฉันไม่มีเธอเป็นคนที่ไม่มีผู้ชายคอยสนับสนุนลูกชายของเธอถ้าพี่ชายของเธอไม่สั่งสอนในอนาคตนะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นโชคร้ายมาแล้วก่อนที่จะทำร้ายคนก็ควรถามให้ชัดเจนก่อนท่านอาและป้าทุกคนพี่ชายของฉันซื้อโถเก็บไข่ไก่ตอนนั้นแต่ก็ชัดเจนมากใช่แล้วพูดถูกแล้วใช่เลยพูดไม่ผิดเลยเธอเธอนี่เป็นคนขาดทุนใครอนุญาตให้เธอพูดแทรกชุนยาพูดนั่นคือสิ่งที่ฉันจะพูดลูกชายของฉันใช้เงินซื้อไข่ไก่ถูกต้องตามกฎหมายพวกคุณมีสิทธิ์อะไรที่จะทำร้ายเขาหลานเหนียงคนนี้ วันนี้ทำไมเหมือนเปลี่ยนไปเป็นคนอื่นเลยฉันทำร้ายเขาได้ยังไงแม่กำลังจะมีวันเกิดฉันเอาไข่ไก่ไม่กี่ฟองไปแสดงความกตัญญูต่อแม่ควรทำอีกอย่างเขาเป็นคนรุ่นน้องอยู่ที่นี่พูดจาไม่เข้าท่าสร้างปัญหาฉันก็จะตีเขาแล้วจะทำไม แม่อาสะใภ้เพิ่งซื้อมากำไลสวยมากเลย ไม่ใช่เธอทำอะไรอยู่น้องสะใภ้พูดถูกแล้วครอบครัวนี้นะแม่เอ๋ยเธอใกล้จะมีอายุครบแล้วใช่ไหมอุ้ยลูกหลานขอมอบกำไลให้แม่ไม่เกินไปใช่ไหมโอ้ยไม่เกินไป เธอ หลานเหนียงเธอนี่รับเอาเราไข่จากครึ่งหมู่บ้านนี่ไม่ใช่จำนวนเล็กน้อยเลยนะเงินมาจากไหนนี่คืออยากสอบถามดูฐานะของเราหรือเปล่าจริงๆแล้วเรา บ้านเก่าของตระกูลสวีถูกแบ่งไม่ใช่ถูกคนที่ดูแลขายไปยังมีหนี้พนันอยู่ไหมฉันแค่คิดจะขายไข่สักหน่อยเสริมรายได้ให้ชีวิตแม่ถ้าเธอรับไข่แล้วงั้นเธอให้เงินฉันหน่อยได้ไหมเสริมรายได้ เอากลับไปใครจะสนไข่ของเธอไข่นิดหน่อยนี้แค่ต้องการแลกเงินของเราใช่ไหมเอาล่ะ น้องสะใภ้เธออยากยืมเงินฉันหน่อยไหม ช่วยด้วยแม่ช่วยด้วยพวกเขาต้องการฆ่าฉัน พวกคุณยังทำอะไรอยู่รีบเปิดออกเถอะ พวกคุณทำอะไรอยู่เรื่องดีอะไรเหรอหลานเหนียงที่คุณสอนมามันคืออะไรย่าคุณไม่ถามหน่อยเหรอหลานชายที่คุณรักทำเรื่องดีอะไรโอ้ยหลานเหนียงวันนี้คุณพามาครอบครัวนามสกุลสวีมาที่บ้านฉันต้องการให้ฉันโกรธใช่ไหมวันนี้คุณจะดูแลเด็กคนนี้ไหมไม่ดูแลฉันจะดูแลแทนคุณอย่าโกรธนะแม่ฉันจะดูแลเองฉันไม่ใช่กำลังจะถามอยู่เหรอเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นฉันจะดูแลยังไงอย่ามาทำเป็นไม่รู้เรื่องนะลูกของคุณทำร้ายบ้านฉันฉันบอกคุณนะวันนี้คุณต้องให้คำตอบฉันอย่ารีบต้องถามบ้างเรื่องราวเป็นยังไงชุนยาบอกแม่เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ฉันกำลังคุยกับญาติสาวหลายคนที่ฉันพกติดตัวมาขนมงาให้พี่สาวไอ้ของนั้นไม่พูดสองคำวิ่งเข้ามาชิงเลยฉันแน่ใจว่าไม่สามารถให้เขาได้เขายังมาหยดใส่ฉันอีกในจานที่มีขนมงาถุยน้ำลายคุณว่ามันน่าขยะแขยงไหมแทบจะบ้าแล้วเด็กสนถ้าเป็นสมัยนี้คงเอาเธอไปลงออนไลน์แล้วใครให้เธอแค่กับพวกนั้นของที่ขาดทุนไม่ให้ฉันเธอนั่นแหละที่บ้าบ้านนี้เป็นของฉันทั้งหมดใครพูดว่าเธอเป็นของที่ขาดทุนแม่ฉันพูดผู้หญิงทุกคนเป็นของที่ขาดทุนเธอก็เป็นของที่ขาดทุนแม่เธอพูดไร้สาระผู้หญิงทุกคนเป็นของที่ขาดทุนงั้นแม่เธอก็เป็นของที่ขาดทุนเกิดจากของที่ขาดทุนงั้นเธอก็เป็นของที่ขาดทุนปากเหม็นคนโง่ที่เป็นฟักทองใหญ่ใช่ฟักทองใหญ่ แม่ เธอจะเป็นของที่ขาดทุนได้ยังไง ฉัน โอ้ย พอแล้ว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  เล่นจนพอหรือยัง หลานเหนียง วันนี้เธอต้องสั่งสอนให้ดี เธอนี่ลูกสาวที่ดี ฉันจะสั่งสอนเขาแทนคุณ ท่านแม่ยาย ไม่ต้องรบกวนท่านหรอก ลูกของเรานะ เราจะสอนเขาเอง ท่านดูแลให้ดีเถอะ หลานของท่านก็พอแล้ว จางเจียหวัง ถ้าคุณเป็นผู้ชาย ก็อย่าหดตัวไปข้างหลังแม่คุณ มาสู้กันแบบตัวต่อตัวสิ ถ้าคุณไม่กล้า คุณก็ไม่ใช่ผู้ชาย อ่า ฉันจะสู้กับคุณแล้วนะ จะให้คุณพูดอีกว่าฉันไม่ใช่ผู้ชาย พวกคุณเด็กน้อย กล้าทำร้ายลูกชายของฉัน ดูสิว่าฉันจะไม่ทำให้พวกคุณตาย เรื่องของเด็กๆ ผู้ใหญ่ไม่ต้องยุ่ง เธอนี่เด็กน้อยที่น่ารังเกียจ คุณยังกล้าดึงผมฉันอีกเหรอ ปล่อยมือฉันเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันจะสู้กับคุณ มาสิฉันกลัวคุณอยู่ ขอโทษนะ พี่สาวชุนยา ผิดตรงไหน ไม่ควรแย่งขนมงา ไม่ควรถ่มน้ำลาย แล้วมีอะไรอีก ไม่ควรกลั่นแกล้งน้องที่โถ ยังมีเพื่อนๆในหมู่บ้านอีก ที่แท้คุณยังกลั่นแกล้ง เด็กคนอื่นๆ ถ้าฉันเห็นอีกครั้ง ฉันจะตีคุณครั้งหนึ่ง ตีคุณจนถึงเมื่อไหร่ จนกว่าคุณจะรู้กฎ จางเจียหวัง ได้ยินไหม ได้ยินคำพูดของพี่สาวชุนยา ฉันจะไม่กล้าทำอีกแล้ว ไป ให้พ่อแม่และย่า พูดให้ชัดเจน เป็นการขอโทษที่คุณสมัครใจหรือเปล่า ย่า พ่อแม่ ฉันผิด ฉันจะไม่กล้าทำอีก ไม่มีระเบียบแล้ว ฉันตั้งใจจริง ขอโทษพี่สาวชุนยา เสียงดังจนน่ารำคาญ ร้องให้ทำไม ปิดปากเถอะ โอเค จัดการกับเด็กสน คำพูดดีๆไม่เท่ากับกำปั้น ไม่เท่ากับการใช้กำปั้น แต่ฉันก็แค่ต้องการจะทำให้จางเจียหวังยอมแพ้เท่านั้น กำลังต่อสู้กันเป็นกลุ่มอยู่ เราคงจะบ้าบอไปแล้ว มาต่อสู้กับคนอื่นที่นี่ ถ้ามันแพร่กระจายออกไป ชื่อเสียงของบ้านเราจะเสียหายมาก คุณภรรยาที่รัก ตอนนี้ไม่มีชื่อเสียงให้พูดถึงแล้ว ไม่จำเป็นต้องใส่ใจเรื่องเหล่านี้